เมื่อวานนี้
ใหม่แล้วเมื่อวานนี้
เชฟไปเที่ยวงานวัด
มันขยันเที่ยวจัง
เชฟเที่ยวทั้งคืนหรือเปล่า
แล้วก็ไหว้พระ
อีกแล้ว
นั่งชิงช้าสวรรค์
เอาอีกแล้ว
ดูรถไต่ทางทั้งคืนเลย แล้วเชฟก็ได้เจอของสิ่งหนึ่งต้องขึ้นไปถึงกุฏิเจ้าอาวาสเลย
โอ้ย
สาธุศักดิ์สิทธิ์แท้ๆใครได้ไปเนี่ยเจริญ นั่นก็คือ นี่คือบาทพระ
เอ้ย
ใช้ต้องระมัดระวังนะครับ
ระวังยังไงคะ
ระวังบาท
มันคือรายการที่เชฟเอียนสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่คืออุปกรณ์ทรงคุณค่า อัดแน่นไปด้วยพลังบุญ เกื้อหนุนให้ชีวิตรุ่งโรจน์ ซึ่งคุณจะต้องเอามาใช้แทนหม้อและกระทะ
หม้อและกระทะ
สบมยห
มันก็ดูไม่หนักเท่าไหร่ว่ะ
ถ้าเขาให้ตัวบาทมาเนี่ยยังไงก็ทำได้นะ
คุณจะไม่ได้ไปทั้งหมดนะครับ
อ้าว
เพราะบาทเนี่ยเราจะต้องเอาไปคืนพระ
เอ้าแล้วเราจะได้อะไรอะคะ
เหลือแต่นี่ครับฝาบาทครับ
โอ้ย ไม่เอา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 ยังไงก็ไม่เอา
ไหนจะต้องต้มปลาไหนจะต้องต้มเส้นไหนจะต้องต้มลูกชิ้นมีฝาบาทอันเดียวจะทำยังไงทันวะ
เอาล่ะค่ะใครที่สามารถประมูลฝาบาทพระนี้ไปได้นะคะคุณจะได้สิทธิ์มอบผลบุญนี้ให้กับเพื่อนคนใดคนหนึ่งของคุณและเราจะยึดหม้อกระทะของเขามาค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วบิดครับ
หนึ่งเหรียญ
สองเหรียญแล้ว
เอาสามเหรียญใส่ไป
สามเหรียญเชฟตูน
เอาสี่เหรียญก็ได้เชฟ
เอาสี่เหรียญนะ
ถ้าได้ไปก็อาจจะแบบยากนิดนึง
ห้าเหรียญครับ
อ่ะหกเหรียญไป
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
หมดตัวแน่นอนอ่ะวันนี้
หกเหรียญครั้งที่หนึ่ง หกเหรียญครั้งที่สอง
เออ
ผมคิดว่าแม่เขาเก็บไว้สู้อะไรที่มันยากกว่านี้ครับ
เชฟตูนหกเหรียญครั้งที่สามรับไปเลยครับเชฟตูน ฝาบาทพระนะครับ
เอาไปแต่ฝานะคะบาทไม่ได้
เอาให้ใครดีอะเจ๊
อยากให้ใครครับ
คิดว่าเชฟตูนไม่ให้ผมก็แม่แน่นอนครับเขามาทีมดำด้วยกัน
ก็โดนปาเป้าแล้วก็ให้ทั้งแม่ทั้งลูกไปสิ
มันแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้วตอนนี้
ไอ้เสื้อดำทั้งหลายจะผ่านไปแถวบ้านกูนะ
ทำไมมีปัญหาล่ะจ๊ะ
สามคนน่ะถ้าฉันมีโอกาสนะฉันไม่ปล่อยแน่นอนวันพระไม่มีหนเดียวเดี๋ยวไปดู
ทีมงานครับยึดหม้อกระทะทั้งหมดของเชฟตุ๊กตาที่ station เลยครับ
โอ้ย
แม่ไม่ยอมบิดสู้เขาเลยนะ
คิดว่าถ้าโดนแม่ทำได้เอาเอาตะหลิวไปทำไมอ่ะ เขาไม่ได้ให้เอาตะหลิวไปไอ้นี่ บ้าหรอกระทะกับหม้อ
มือตะคงตะไคร้ก็คนไปสิ
Heliconia H Group.